มาแล้วครับ มาแล้ว ไม้ที่รอคอยนะครับ มาถึงแล้วครับ อันนี้จะเป็นไม้สำหรับ อ่าทำโรงร่มนะครับ ให้แม่สองล่านะครับ ที่น้องนายบอกว่าน้องนายสั่งไปนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ใช้งบ สี่พันแปดร้อย คะแนนนะครับ สี่พันแปดร้อย คะแนน อ่า จาก อ่า คะแนนที่แม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ส่งมานะครับ ให้คะแนนมาโดยตรงด้วย แล้วก็ อ่า จากการ อ่า เปิดร้านผลไม้นะครับ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า มาแล้วนะครับ ไม้นะครับ ไม้วันนี้ นี่ครับ อ่า ที่น้องนายสั่งมานะครับ ที่น้องนายสั่งมา มาถึงแล้วนะครับ แม่สองล่าจะได้มีร่มสักทีนะฮะ <laughs> ยังไม่ อันนี้ยังไม่ครบนะครับ เพราะ อ่า สะสมคะแนนได้เท่านี้ก็สั่งมาเท่านี้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นบินนะครับ อันนี้น้องนายก็ อ่า สี่พันแปดร้อย คะแนนนะครับ สี่พันแปดร้อย คะแนน อันนี้ไม้นะครับ สำหรับ อ่า โรงช้างนะครับ สำหรับโรงร่มแม่ส่องนะครับ รอนานนะครับ รอนาน ฝนก็ตกไม่หยุดสักทีต้องขอขอบคุณนะครับ แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ที่ อ่า โอนคะแนนนะครับ ช่วยสำหรับโรงช้างด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า คะแนนค่าผลไม้นะครับ ที่น้องนายสะสมสำหรับโรงช้างนะครับ อ่า น้องนายก็สะสมได้จำนวนหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สั่งไม้มานะครับ โหไม้เสานะครับ ไม้เสา อ่า ทีแรกว่าจะทำ อ่า พอยืนได้นะครับ แต่พอดีฝนตกเหลือเกินนะครับ ก็เลยว่า อ่า เผื่อได้นอนช่วงกลางคืนด้วยนะครับ อ่า วันไหนฝนตกหนักก็จะพาแม่ซองมานอนตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปพื้นจะไม่แฉะแล้วต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับ ขอขอบคุณอีกครั้งครับ สำหรับ อ่า พี่ๆ แม่ๆ เอฟ ซี นะครับ ที่ อ่า ช่วยนะครับ ค่าคะแนนนะครับ ทั้ง อ่า ค่าไม้นะครับ แล้วก็ค่าผลไม้นะครับ อึ๊บ เนี่ย เราก็แค่ออกเสียงช่วยก็พอนะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่ๆเขาจัดการเอง <laughs> เป็นกำลังใจให้พี่ๆนะครับ <laughs>
หมุนมาตรงนี้น้ำหมุนมาริม
อ่านี้
น้ำมาที่เดิม
ตอนนี้ได้เท่านี้นะครับ ได้เท่านี้เราก็จะทำเท่านี้ก่อนนะครับ ค่อยๆสะสมนะครับ ค่อยๆสะสมแม่ๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ อยากช่วยคะแนนค่าโรงช้างนะครับ ก็ ติดต่อน้องนายนะครับ ผ่าน ไลน์ ไอ ดี ได้เลยนะครับ
ปล่อย
โอ้ไม้เสาต้นใหญ่เลยนะครับ ที่สั่งมา เนี่ยฮะ ให้ทนมือทน งวงแม่ส่องหน่อยนะ ดูครับ ลำใหญ่เลยครับ ลำใหญ่เลย สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็นี่ครับ ไม้ที่สั่งมาถึงแล้วนะครับ ไม้ที่สั่งมาถึงแล้ว ล่าช้านิดหน่อยนะครับ แต่ก็ มาถึงจนได้ อื้อหือ อันนี้ไม้ยาวกี่เมตรครับพี่
หกเมตรครับ
หกเมตร ไม้เสานะ
ครับผม
ไม้เสาหกเมตรนะครับ ไม้เสาหกเมตร
หกเมตรกับสี่เมตร
หกเมตรกับสี่เมตรนะครับ ที่สั่งมา สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อื้อหือ เดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้อีกสักรอบหนึ่งนะครับ อ่า ถ้า อ่า พื้นแห้งสักหน่อยหนึ่งนะ ฝนไม่ตก น่าจะได้ขึ้นเสานะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ฝนตก พื้นแฉะนะครับ ก็ พาแม่สองล่ามานอนตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ยัง ยังไม่ได้เคลียร์พื้นที่นะ แม่สองล่าทำไว้เละมากนะครับ ทำไว้เละมากเลย อ่า วันนี้น้องนายก็มาไลฟ์อัปเดตนะครับ อัปเดต อ่า สำหรับโรง อ่า โรงช้างนะครับ โรงของแม่สองล่า บ้านแม่สองล่านะครับ อ่า ต่อไปก็ อ่า บังแดด บังฝนนะครับ จะได้ไม่บ่นแม่สองล่าอีกแล้ว ปกตินี่ตื่นมานี่จะบ่นนะ แล้วก็เวลาฝนตกนะครับ ขุดหลุมขุดบ่อนี่น้องนายจะบ่นแม่สองล่านะครับ สวัสดีครับป้าพร ดีใจด้วย แม่ซองล่ามีบ้านแล้วอ่ายัง ยังไม่เสร็จนะครับป้าพรอันนี้อ่าในงบที่น้องนายอ่า ได้คะแนนนะครับจากค่าบ้านนะครับแล้วก็
อยู่นั่นแหละ
อ่า ไลฟ์ผลไม้นะครับ อ่าก็ยังอยู่ในงบนะครับตอนนี้น้องนายใช้คะแนนไปแล้วนะครับ สี่พันแปดร้อย คะแนนนะครับ สี่พันแปดร้อย คะแนน อ่าสำหรับไม้ทั้งหมดนะครับตอนนี้ที่ที่น้องนายสั่งมานะครับก็จะ อ่าขึ้นเสานะอ่าเคลียร์พื้นที่แล้วก็ขึ้นเสานะครับ อ่าขี้เกียจจะบ่นแม่ซองแล้วนะครับ <laughs> ชอบขุดหลุมขุดบ่อเดี๋ยวน้องนายให้ดูนะอันนี้น้องนายอยากทำความสะอาดไม่เสร็จนะครับน้องนายกำลังทำความสะอาดแล้วก็พอดีพี่เขามาส่งไม้พอดีนะ เนี่ยขุดหลุมขุดบ่อเละไปหมดโอ้โห เนี่ยอันนี้เขาทำโคลนนะครับอันนี้ ขุดโคลนเพื่อที่จะ โยนเล่นนะฮะ <laughs> เล่นโคลนเนี่ยฮะ เมื่อวานน้องนายเพิ่งถมไปนะครับตรงนี้ <laughs> ขุดอีกแล้ว
กำลังจะเข้ามาเนี่ย
<laughs>
มีที่กำลังลงเหมือนกันเหลือต้นเดียวเนี่ยเข้ามาข้างในสุดเนี่ย คุณรู้ไหม คุณดูแล้วมันหนักขนาดไหน ที่ผาย โคตรหนักเลยนู่นเดี๋ยวไปนู่นอีกนะเนี่ยแต่ทุกอย่างยี่สิบอีก
น้องนายก็มาไลฟ์อัปเดตนะครับไลฟ์อัปเดตให้แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี นะครับอ่าได้
โคตรหนักเลย
ดูความคืบหน้านะครับของโรง แม่สองล่านะครับ
ขึ้นโคตรหนักเลย เอาเอาทุกอย่างยี่สิบก่อน
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ขี้เกียจบ่นแม่สองล่าแล้วนะครับขี้เกียจบ่นแล้วนะครับเวลาฝนตกชอบขุดหลุมนะครับ เดี๋ยวทำร่มให้นะ <laughs> ทำบ้านให้นะครับอ่าพื้นจะได้ไม่เปียกนะแม่สองล่าจะได้ไม่ต้องขุดหลุมนะ น้องนายขี้เกียจจะกลบนะฮะ <laughs> อ่า โอเค เหนื่อยเลย <laughs> เหนื่อยเลย อ่ายังไงไลน์นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี นะครับอ่าสำหรับ อ่าคะแนนนะครับค่าผลไม้นะครับที่น้องนาย อ่าแบ่ง เพื่ออ่าเป็นคะแนนค่าโรงช้างแล้วก็คะแนนโดยตรงนะครับสำหรับโรงช้างนะครับ อ่าน้องนายเอามาซื้อไม้เรียบร้อยนะครับน้องนายเอามาซื้อไม้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี มากๆนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับน้องนายก็มาอัปเดตนะครับอ่าคืบหน้านะครับของโรงช้างแม่สองล่านะครับ อ่าก็ขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ